ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ห้า เจาะ ห้าหก ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม และ สองสาม ชุดสี่ตัว ห้าหก สองสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงเฮง ปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ